ครับ ผมถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้เสียบสาย6 หุนนะครับ เอาสายมาเสียบนั่นนะครับ ผมกรอกน้ำอยู่ในนี้นะครับแล้วผมเอามือปิดตัวนี้ไว้นะครับ ผมจะเสียบนะครับ ถ้าไม่มีน้ำในระบบเลย มันก็ดูดไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย ค่อนข้างแรงนะครับ เดี๋ยวผมถอดปลั๊กให้ดูนะครับ มันมีน้ำอยู่ในระบบนะครับ มันจะเสียบใหม่นะครับ มันจะขึ้น นี่นะครับ มีน้ำอยู่ในเนี่ยเมื่อกี้ที่ผม ที่เอากรอกน้ำครั้งแรก มันไม่มีน้ำในระบบเลยนะครับ ต้องกรอก แต่ถ้าลูกค้าจะใช้ก็คือใช้หัวกะโหลกหรือเช็ควาล์วที่ท่อทางดูดนะครับ ก็ไม่ต้องกรอกน้ำกรอกน้ำครั้งเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูใหม่นะครับ นี่นะครับ เสียบใหม่นะครับ ต้องจับตัวนี้ไว้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันดูดก้นถังมันก็จะไม่ขึ้น ผมเทสปั๊มให้นะครับ นี่นะครับ เอามือเปียกๆนะครับ ถ่ายเทสให้ลูกค้าดูนะครับ เทสให้ลูกค้าดูตามนี้นะครับรบกวนลูกค้าตอบรับนิดนึงนะครับถึงจะแพ็คให้นะครับขอบคุณครับ